แห่เขาวัด เออ จูดแล้วก็
เออไปพอดให้ลูกศิลาเบิ่งแด่เพิ่นว่า เออเพิ่นจะเบิ่ง
มาแห้งนี้
เออไปทอดพวกกันเรื่อง
ได้มาแห้งนี้
ศิลาตรงหน้า
ถ่ายข้างหลัง แดดท่อนท่อนแดด รอต่อ รอรอรอ ตอนตอนนี้เสาขี้มก็ได้ติดต่อยอนนะพี่น้อง เจ้าบ้าน หาซิเผอะ เอาเสียงเสียงน่ะนะที่ได้ยินอยู่แก เสียงน่ะ ตัวละหาซิน้องทีมคิวดกหนึ่งเก่าเอาบอกนะแม่โตแล้วไม่บอกแล้วก็จะก็อ่านให้ เด้ ตัวหนึ่ง ตอนนี้เสาขี้มก็ได้ติดต่อยอนนะ น้อง น้องทีมคิวดกหนึ่งเก้า
มันจะไปแล้วแก้วแกนจะพาดีเนาะเออนางคอนและมาต่อยอดในกะทิปันกีต่อมาแล้วกันนาง
ฮะ น้องคิมคิวดกหนึ่งเก้า น้อง ยูทูบน้องคิมคิวดกหนึ่งเก้า
เอ่อช่อง ยูทูบ ยังเราว่าเป็นคือมันนอก
น้องคิม น้องคิมคิวดก
น้อง
น้องคิมคิวดกหนึ่งเก้า
เออน้องทิมคิวดก
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า เออเพิ่นได้มาต่อยอดผ้าป่านี่เนาะเออเป็นปัจจัยในก็หาสิบพันกีบเนาะ
เดี๋ยวผมจะ
ขอให้มีอายุมันคนยืนอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเด้อลูกหลานก็ดีเนาะหายตกโศกโรคภัยพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงก็ดีเนาะ
โอ้ยหนาใหญ่เนาะ พี่น้อง แห่แห่ต้น จะซื้อของแล้วพี่น้อง ไว้ชัวจือ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ฮ้อนมีต้มไก่ ไก่ละ ที่บาทที่บาท ไปไปนี่ล่ะ ไปอันนี้หาที่ ด้วยช่วยดูแลน้องเขา มาแล้วก็ล่าสิเขาวัดเนาะพี่น้อง ก็ล่าสิเขาวัดก็ล่าสิแห่เขาวัดแล้วก็ไปจูดบั้งไฟ โอ้ย แห่เขาวัด เออ แห่เขาวัดแห่เขาวัดเออ อ้อมมาสามหอบ ไปไปแน่ ไอ้แม่น่ะ ว้า ห่อมาสามห่อพี่น้อง ขาพี่มาขาวแท้ ว่าไว้บ่ไว้ไปหลักสูงโป่งไม่มานะ เอาไว้ ไปลักเขาอีโบมาได้นะ ผู้ทางนี่นะ ไอ้เนอะ มวนมวน อ้าวไอ้อ้อย ฮู้ คือไงแท้ ไปไปแห่ไปไปแห่น่ะ ว่างไป อ้าวเอาว่าง ไอ้ด้วน เพื่อนอะไรเพื่อนนะ เมื่อยแห้งเลย เมื่อยทายเต็มเลย ดินซีสเปรย์ จูดมันก็โป่งไปเลย เมื่อยเมื่อยเลยบะ ถ่ายอย่างชัดเจน น้องคีบไปแล้วพี่น้องโห พี่ยายน้องไป